ก็คุ้มค่านะคะ50วันนะคะ
ครับผม
แล้วมีใครมีท่านไหนมีอะไรอยากจะถามหรือว่าอยาก จะกล่าวหรือว่า อยากจะแชร์กันไหมคะ
<chuckles> มีความสุขที่สุดเลยครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะก็ยินดีแล้วก็ดีใจที่ได้ยินว่าทุกท่านมีความสุขเนาะเพราะบางทีฝึกไปแล้วว่ามันเหนื่อยจังมันร้อนจังมันหิวจังนะคะในช่วงฝึก แต่พอผ่านไปแล้วทุกท่านมีความสุขใช่ไหมคะนั่นคือ
ใช่ครับ
สิ่งที่เราได้จากการทำความดีร่วมกันนะคะเพราะฉะนั้นเชื่อว่าถ้าเราทำอย่างเงี้ย กับที่บ้านนะคะกับสังคมก็เชื่อว่าสังคมและที่บ้านของเราก็จะมีความสุขนะคะ
ครับ
ร่วมกันก็เป็นเรื่องสำคัญมากไม่ใช่ว่าการเปลี่ยนแปลง คนที่กำลัง จะเดินไปสู่ในทางที่เป็นมิจฉาทิฏฐิหนึ่งคนให้กลับมา มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องก็เท่ากับท่านได้สร้างกุศล ในการปลูกปัญญาในการปลูกความคิดความเข้าใจที่ถูกต้องซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะต้องช่วยกันนะคะแต่ว่าเราไม่โทษใครเราไม่แบ่งแยกทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความเห็นก็อย่างที่บอกว่านั่งต่างมุมก็มองกันคนละมุมแต่ว่าเราต้องไม่เอาอะไรมาบังสิ่งที่มันเป็นจริงนะคะ
ครับ ครับ
เป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นแล้วการสร้างความคิด ความเห็น ตามสิ่งที่เป็นนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าการมองให้ครบรอบให้ครบด้วยพลังสติปัญญานะคะซึ่งทุกท่านมีอยู่ในตัวทุกท่านจริงๆค่ะแล้วก็ทุกท่านเป็นพลังที่สำคัญของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับผมอยากจะแบ่งเบาภาระของพระองค์ท่านแหละครับ
นะคะ ก็ดีใจมากเราเชื่อว่าพระองค์ท่านจะภูมิพระทัยและดีพระทัยซึ่งท่านก็ให้กำลังใจและติดตามกิจการของพี่ๆน้องๆจิตอาสาทุกท่านนะคะ
ครับผม
แล้วตัวดิฉันเองก็ขอภาวนาที่จะพัฒนาตนเองไปพร้อมๆกับทุกท่านและเรามีอะไรเราช่วยกันนะคะเราไปด้วยกันค่ะ
ครับผมครับผมขอบพระคุณครับ